สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาชมควายยักษ์นะครับ ซึ่งตัวนี้ชื่อว่าจ้าวเพชรซาอุ หรือฉายาเพิ่นยักษ์ใหญ่บางปะอินนะครับ เจ้าเพชรซาอุเนี่ย ปัจจุบันอายุ 6 ปีครึ่งนะครับ ความสูง 165 นะครับ เจ้าเพชรซาอุนี่เป็นควายที่มีโครงสร้างค่อนข้างใหญ่นะครับ แข้งขาใหญ่ครับ เล็บเท้าใหญ่ กระบาลเพิ่นนี่โหนกนูน กระบาลใหญ่นะครับ เป็นควายอีกโตที่มีความหนา ความลึก ความอ่างขนาดเลยนะครับ หน้าตาหล่อนะครับ เพชรซาอุ เป็นควายที่มีความเชื่องนะครับ บ่ค่อยดุ ส่วนเชื้อสายเหล่ากอของเพิ่นนะครับ เจ้าเพชรซาอุนี่ถือว่าเป็นควายที่มีการผสมผสานสายพันธุ์ของควายยักษ์นะครับ ซึ่งก็คือทางพ่อเพิ่นเนี่ยจะเป็นสายอุทัยเลยนะครับ ส่วนทางแม่ก็จะเป็นสายปานสุรินทร์ครับ สายทางพ่อของเจ้าเพชรซาอุนะครับ พ่อเจ้าเพชรซาอุนี่ชื่อว่าขุนแผนนะครับ ปู่นี่ชื่อแสงทองนะครับ ส่วนย่าเป็นควายสายเพชรอุดรครับ เจ้าแสงทองนี่เป็นลูกของแฝดทองนะครับ กับเจ้าแสนล้าน แฝดทองนี่เป็นควายของผู้กำกับอเนกนะครับ คราวนี้พูดถึงสายทางแม่ของเจ้าเพชรซาอุนะครับ แม่ของเพชรซาอุนี่ชื่อว่าเอราวัณนะครับ เอราวัณนี่ปัจจุบันนี่อยู่ที่นิลนีฟาร์ม อยู่กับเสี่ยต่อเขาใหญ่นะครับ เอราวัณนี่เป็นลูกของเจ้าแบงค์นะครับ กับยายทองขาว เจ้าแบงค์นี่เป็นพ่อของเก้าเจริญนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับ ส่วนยายทองขาวนี่เป็นลูกของปานสุรินทร์นะครับ จั่งใดก็ฝากเจ้าเพชรซาอุไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแหน่เด้อครับเด้อ